สวัสดีครับทุกคน ข่าวล่ามาไวเลยครับผม ข่าวนี้เพิ่งมาตอนวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผม ก็คือ เฮนรี่คาวิลเขาจะลา The Witcher แล้วในซีซั่นสี่นะครับทุกคน ซึ่งเขาจะให้เลียมเฮมเวิร์ธมาแสดงแทนนะครับทุกคนโอ้โห เพื่อนจะร้องไห้เลย ใครเป็นเหมือนผมบ้าง คือผมอ่ะ คืออ่าตัวผมเองไม่ได้ติดเกมนะครับ แต่แฟนผมมันติดเกม อ่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าแบบเออแฟนผมเขาเล่น The Witcher อะไรอย่างเงี้ย ผมอ่ะเป็นพวกฝ่ายน้องชอบนั่งดูมากกว่า มันก็ชอบเล่นเอง ชอบนั่งดูสนุกสนุกอะไรอย่างงี้ แต่ผมเป็นสายพวกอ่านหนังสือแล้วก็แบบดูซีรีส์อะนะ เออผมก็ดูตอนนี้ก็นะ มันมี The Witcher ตอนนี้ก็มีถึงซีซั่นสองอะเนาะ ก็เหลือแค่สองซีซั่นเท่านั้นเองไงเฮนรี่คาวิลเขาก็จะไปแล้วอะทุกคน คือแบบ ถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ คือแบบเออใจหายทุกคน คือแบบผมชอบเขามากนะ เพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรทุกคน เขาเหมาะกับบทบาทนี้มากๆเลยอะรวมไปถึงเขา ความฝันของเขาอะเออเพราะผมผมเป็นแฟนคลับเขาอะนะ <laughs> คือความฝันของเขาก็คือเขาอยากแสดงเป็นตัวละครแบบในกงในเกมหรือว่าเขาเป็นคนติดเกมมากๆเลย เขาก็จะแบบอยากเป็นตัวละครในเกมเกมนั้นน่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาได้แล้วอะก็คือเป็น The Witcher แล้วเขาทำการบ้านดีมาก คือผมไปหาข้อมูลของเขาอะเขาบอกว่า บางทีอะนางอะถึงกับไปเล่น Witcher แบบในเวอร์ชันเพราะถ้าเกิดอ่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมจะบอกว่า Witcher เป็นเกมของ Nintendo นะ แล้วก็เป็นเกมบนคอมพิวเตอร์ด้วย ซึ่ง มันมีวิธีโอ้ยการวิธีการจบของเขาอะมันมีแบบเป็นสิบกว่าแบบเลยอะคือมันเป็นเกมแบบ Open World เรียกว่าเป็นหนึ่งในเกมแบบแรกๆเลยที่เป็น Open World แบบ The Real Open World จริงๆ ทุกคนคือจะเดินไปไหนทำอะไรก็ได้ทำภารกิจอันไหนก่อนก็ได้แบบไม่มีการเรียงลำดับเลยทีเดียว แล้วก็มีการจบถึงสิบกว่าแบบเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็แบบภาพสวยด้วย <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็แบบเฮนรี่คาวิลเนี่ยเขาก็แบบ เขาไปเลือกเล่นแบบ The Witcher ในแบบที่แบบเวอร์ชันยากที่สุดเลยอ่ะแล้วก็แบบลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อได้จะได้เข้าใจตัวละครเข้าใจบทบาทเข้าใจแบบธีมเรื่องเข้าใจเวทมนต์เข้าใจอะไรมากขึ้นในในเพื่อที่เขาจะมาเล่นแบบให้ดีขึ้นในแบบซีซั่นต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่แบบ เขาจะออกแล้วอ่ะเขาจะเปลี่ยนตัวแสดงใหม่แล้วจะให้นี่เขาคือผมไม่ได้มีแบบว่า issue หรือว่ามีปัญหากับเลียมเฮมเวิร์ธนะทุกคนคือเขาก็แสดงดีเพียงแต่ว่าแบบทุกคนก็ใจป่ะเราติดเฮนรี่คาวิลแล้วว่าคือแบบ โอ้ยคือแบบแม้แต่ใน The Witcher เขาก็แบบทำหน้าเหมือนเฮนรี่คาวิลมากๆเลยอะคือแบบแย่มากๆเลยทำแบบนี้อ่ะใจสลายทุกคน แล้วก็แบบอืมโอเคอย่างน้อยก็ได้ดูเขาอีกสองซีซั่นเนอะคือสามกับสี่เออเพราะเขาจะเปลี่ยนตอนซีซั่นสี่ก็คือแปลว่า อ่ะอีกซีซั่นเดียวสินะอืมเพราะว่าเขาบอกว่าเลียมเฮมเวิร์ธเนี่ยจะมาแสดงต่อแทนในซีซั่นสี่อ่ะทุกคนแปลว่าแบบเออไอซีซั่นห้าซีซั่นสี่เราก็จะไม่เห็นเขาแล้วเนอะเห็นแค่ซีซั่นหน้าซีซั่นเดียวคือซีซั่นสามนะทุกคนเศร้าผมไหมใครเศร้าผมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะทุกคนนะโอ้ร้องไห้เงี้ยๆแล้วแต่ว่าถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมาก็เหมือนว่าเขาแบบกลับไปรับบทอ่าซูเปอร์แมนนะของ ดี ซี ทุกคนก็ต้องไปอ่ะอืม